สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้จะมาดูดวง 12 ราศีนะคะ ในเดือนกันยายน 2565 เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มเดือนแรกนะคะ ของคนเกิดราศีเมษนะคะ เรื่องการงานนะคะ จะเป็นอย่างไร การงานเดือนนี้ ดูแล้วจะมีเรื่องขัดข้องนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจที่ต้องคิดเยอะนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องงานเนี่ยจะมีเรื่องการ ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ จะเป็นอย่างไร การเงินเดือนนี้นะคะ มีการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ โดยการวางแผนของเรา แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดือนนี้ก็ลงทุนได้นะคะ เรื่องความรักนะคะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องความรักเดือนนี้นะคะ ก็ มีความรู้สึกว่า มีภาระที่ต้อง แบกรับนะคะ มีเรื่อง ที่ไม่ค่อยสบายใจกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีเรื่อง ที่ต้องรับภาระกับคนรักของคุณนะคะ เรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องสุขภาพดูแล้วจะมีปัญหา อยู่นะคะ มีเรื่องของโรคที่คุณเป็นอยู่แล้ว ซึ่งเป็นมานานอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก็จะปรากฏอาการของโรค มากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องปวดหัวค่ะ เรื่องการใช้สายตาที่เยอะนะคะ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายนะคะ ปวดไหล่ปวดหลังนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูดวง 12 ราศีนะคะ ในเดือนกันยายน 2565 ของชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานเดือนนี้นะคะ สบายๆไปได้เรื่อยๆนะคะ มีเพื่อนร่วมงานนะคะ คุณมีทีมทำงานที่ดี มากเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีงานเนี่ย อาจารย์ดูแล้วเดือนนี้จะมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะคะ คนที่กำลังมองหางานอยู่เนาะ ก็เดือนนี้การงานดีนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เป็นอย่างไรในเดือนกันยานะคะ การเงินดูแล้วจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเร่งด่วนต้องจ่ายอะค่ะ อย่างที่เราไม่ได้วางแผนไว้ ก็ อาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการเงินได้นะคะ เหมือนกับว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่า มี จะหาเงินมาจ่ายในส่วนที่มันเหมือนกับว่ามีความจำเป็นต้องใช้จ่ายอย่างเร่งด่วน โดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้อะค่ะ ให้ระวังเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเรื่องความรักเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องความรัก เดือนนี้นะคะก็จะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะบางทีก็ต้องใช้เหตุใช้ผลกันเยอะๆนะคะเดือนนี้ นอกนั้นก็ ความรักก็ สุขสบายกันดีนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ระหว่างเรากับคู่ของเราเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ สุขภาพ ไม่มีอะไรต้องเตือนนะคะ ค่ะจบแล้วค่ะราศีพฤษภค่ะ สวัสดีค่ะมาดูดวงชาวราศีเมถุนนะคะในเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานนะคะดูแล้วจะมีปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน กับอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือกับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ดูแล้วจะมีปัญหาเนาะ ปัญหาจากอะไรปัญหาเกิดจากเรื่องที่เราไม่คาดคิดนะคะแล้วก็ไม่ได้วางแผนไว้ อาจจะมีคนหาเรื่องเรานะคะในที่ทำงานได้ให้ระวังเยอะๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ เรื่องการเงินนะคะ โอ้เดือนนี้ ดีกว่าเดือนที่แล้วนะคะ รู้สึกว่าการเงินเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกินจำเป็นนะคะ หรือ อะไรที่เราอยากได้แล้วก็เราต้องใช้จ่ายจนเกินตัวนะคะอันนี้ให้ระวังเนาะ ส่วนเรื่องความรักนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะ ความรัก เดือนนี้ดูแล้วจะมีปัญหากันนะคะแต่ว่าไม่เยอะ ปัญหาเรื่องอะไรปัญหาเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเรื่องจากเรื่องเงินเงินทองทองระหว่างเราสองคนนะคะ ก็ให้ระวัง นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรสุขภาพเดือนนี้สบายๆนะคะไม่มีอะไร ที่ต้องเตือนให้ระวังเรื่องเข่านิดนึงนะคะเรื่องการนั่งนานๆนะคะถ้าเวลาทำงานก็ขอให้ผ่อนคลายอิริยาบถนะคะนั่งจากคอมแล้วก็เดินมาทำโน่นทำนี่นะคะแล้วก็กลับมานั่งทำงานต่อบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูดวง 12 ราศีของชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องการงานก่อนเลยนะคะ การงานเดือนนี้ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงในเรื่องที่ทำงานเลยนะคะ จะมีความขัดแย้งในที่ทำงานค่อนข้างเยอะเลย คุณจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน หรือทะเลาะกับผู้บังคับบัญชา หรือคนที่เหนือกว่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน การพูดคุยที่ไม่เข้าใจกัน ให้ระวังเรื่องการใช้คำพูดนะคะในที่ทำงานนะคะ เดือนนี้ดูแล้วมีปัญหานะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินดูแล้ว เดือนนี้จะมีเงินที่เขาเรียกว่าเข้าๆออกๆหมายถึงว่าเงินที่ได้มาก็ต้องมีเหตุใช้จ่ายไปนะคะ ตามเหตุตามผลของมัน แต่ว่าเดือนนี้อย่างไรก็ตามจะไม่ติดขัดมากนะคะหมายถึงว่าจะยังคง ทรงตัวอยู่ได้เนาะ ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องความรักเดือนนี้ดูแล้วแฮปปี้ดีนะคะ จะมีปัญหาเรื่อง ความคิดความไม่เข้าใจกันนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่แน่ไม่นอน ก็ให้มั่นคงกันไว้นะคะ ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ มีแนวโน้มว่าจะพบคนที่ถูกใจนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดือนนี้ ไปได้เรื่อยๆนะคะ สุขภาพไม่มีอะไรที่ต้องเตือนนะคะ จบละค่ะ ดวง 12 ราศีนะคะ ของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องการงาน เรื่องงานเดือนนี้นะคะ จะมีความรู้สึกว่างานนี้ ไม่ค่อยจะแฮปปี้ในเรื่องทำงานที่เท่าไหร่นะคะสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินด้วย รู้สึกว่างานที่เราทำเนี่ยไม่คุ้มค่ากับเงินที่ได้รับมาค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องการเงิน เดือนนี้นะ ดูแล้วจะมีแนวโน้มไปกินไปเที่ยวไปดื่มอะไรเยอะนะคะค่อนข้างเยอะเดือนนี้นะคะแล้วก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องเงินได้นะคะทำให้เหมือนกับว่า ไปเที่ยว กินใช้จนเกินความจำเป็น ก็อาจารย์เตือนนะคะว่าไปพอเหมาะพอควรนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องความรักเดือนนี้ ไปได้เรื่อยๆนะคะจะมีบางช่วงบางอารมณ์เนี่ยที่ เรารู้สึกว่ามันเฉยๆกับคนรักนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่าง คนต่างอยู่ไปแล้วก็นิ่งๆเฉยๆซึ่งกันและกันดูแล้วก็ไม่ได้หอมหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเดือนนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศีสิงห์ สุขภาพไม่ดีเลยเดือนนี้นะคะ อาจารย์ให้ระวังเยอะๆเลยเตือนให้ระวังนะคะ จะมีเรื่อง ปวดเข่าปวดแข้งปวดขา นะคะแล้วก็ มีเรื่องไม่สบายจะมีเรื่องที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะ รวมถึง เขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมยังคงอยู่นะคะให้ระวังเรื่องการใช้สายตาเรื่องการปวดไหล่ปวดหลังปวดขาไปถึงขาเลยนะคะแล้วก็เน้นช่วงขานะคะขาด้านซ้ายเนาะให้ระวังนะคะ จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จะมาดูดวง 12 ราศีนะคะของชาวราศีกันในเดือนกันยายนนะคะเรื่องการงานจะเป็นอย่างไร เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะคนที่มองหางานใหม่หรืออยากเปลี่ยนงานเนี่ยดูแล้วยังไม่ได้นะคะ ยังคงต้องทำงานนี้อยู่นะคะ คนที่ กำลัง คิดอยากเปลี่ยนงานนะคะอย่าเพิ่ง เปลี่ยนนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะจะเป็นอย่างไร เรื่องการเงินของชาวราศีกันนะคะเรื่องการเงิน เดือนนี้ดูแล้ว สบายๆนะคะเหมือนว่าการใช้จ่ายของเราเนี่ย ก็ยังอยู่ในระดับที่เราเหมือนว่าสามารถจัดการได้อะค่ะยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักนะคะของชาวราศีกัน เรื่องความรักเป็นอย่างไรเรื่องความรักมีเรื่อง เขาเรียกว่า มีเรื่องผิดหวังในความรักอยู่นะคะ ตอนนี้ถ้าคุณคบใครอยู่นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันนะคะหรือว่า มีแนวโน้มที่จะเลิกกันได้นะคะก็ให้ระวังกันเยอะๆนะคะ โอเค ต่อไปเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะของชาวราศีกันนะคะ สุขภาพเดือนนี้ให้ระวังนะคะเดือนนี้จะมีเรื่อง โรคที่เราป่วยอยู่แล้วมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่าเป็นเยอะกว่าเดิมอีกนะคะยังคงต้องรักษาโรคนั้นๆอยู่นะคะยังเจ็บป่วยอยู่ยังต้องรักษาอยู่เหมือนเดิมเนาะ ค่ะจบละค่ะ ค่ะ มาดูดวงของชาวราศีตุลนะคะในเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องการงานก่อนนะคะ เรื่องงานดูแล้วจะมีปัญหาเรื่องทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือทะเลาะกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ จะให้ระวังเยอะๆนะคะในเรื่องการงานเนี่ยนอกจากนั้นแล้วยังมีเกณฑ์ที่จะต้องออกเดินทางหรือว่าออกไปติดต่อประสานงาน ออกไปยังที่ทำงานนะคะคือออกเขาเรียกว่าออกเดินทาง ไปทำงานที่อื่นด้วยหรือว่าไปไปมาๆกับที่ทำงานนะคะเรื่องงานจะมีเรื่อง ต้องเดินทางอยู่นะคะ ต่อไปเรื่องเงินของชาวราศีตุลนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้แฮปปี้นะคะจะได้รับคุณจะมีโชคนะคะคุณจะได้รับ เงินก้อนใหญ่พอสมควรในเดือนนี้นะคะ ในกรณีที่คุณได้ลงทุนอะไรไว้นะจะได้เงินเข้ามานะคะจะมีเงินเข้ามา เรื่องความรักเป็นอย่างไรนะคะ ความรักเดือนนี้ดีนะคะ เดือนนี้เขาเรียกว่ามีความสุขทั้งสองฝ่ายเลยต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะเขาอกเข้าใจกันดี ดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศีตุลนะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพดูแล้วไม่มีปัญหานะคะจะมีแต่เรื่องที่เรา เรียกว่าทุ่มเทหรือหักโหมในการทำงานมากเกินไปนะคะจะทำให้เรา อาจจะมีปัญหาเรื่อง ยังเหมือนเดิมอะคือเรื่องออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ เรื่องที่เรานั่งแช่นานๆนะคะแล้วเราจะเจ็บหลังเจ็บบ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ระวังนะคะจบละค่ะของชาวราศีตุล ค่ะสวัสดีค่ะมาดูดวง12 ราศีนะคะของชาวราศีพฤศจิกนะคะในเดือนกันยายน 2565 นะคะการงานจะเป็นอย่างไร เรื่องงานนะดูแล้วเดือนนี้คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนหรือกับญาติผู้ใหญ่หรือกับ คนที่ เขาเรียกว่าเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันนะคะมีให้ระวังเรื่องการใช้คำพูดในที่ทำงานนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินของชาวราศีพฤศจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องเงินดูแล้วเดือนนี้ มีเกณฑ์การใช้จ่าย นะคะมีเกณฑ์การที่จะต้องนำเงินบางส่วนไปลงทุนเพิ่มนะคะ ในเรื่องการเงินดูแล้วก็ เดือนนี้ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะคะไปได้เรื่อยๆแต่อาจจะมีความกังวลนิดหน่อยนะคะในเรื่องเงิน ส่วนเรื่องความรักนะคะของชาวราศีพฤศจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักเดือนนี้ บางวันนะบางวันมีความสุขดีนะคะ เข้าใจกันดีเนาะแต่บางวันเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง ให้เราต้องแก้ไขอะค่ะมีปัญหาที่อาจจะไม่เข้าใจกันมีปัญหาปวดหัวให้ต้องมา ปรับความเข้าใจกันนะคะ จะมีทั้งสองแบบนะผสมกันในเดือนนี้นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพเดือนนี้ จะมีเกณฑ์ที่ต้องเขาเรียกว่าไปบำบัดฟื้นฟูสุขภาพอาจจะต้องไปนวดอย่างเงี้ยนะคะหรือ อาจจะต้องไปรักษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสายตาหรือการมองเห็นของเราอะค่ะหรือการตัดแว่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะที่หนักหนาอะไร ค่ะ สวัสดีค่ะมาดูดวงชาวราศีธนูนะคะในเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะดูเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานเดือนนี้ดูแล้วจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานย้ายงานด้วยเนาะ ถ้าคนที่คิดจะหางานใหม่นะคะ จะได้เปลี่ยนงานใหม่ หรือจะได้ย้ายงานนะคะหรือจะมีการที่ได้รับมอบหมายให้ไปทำงานที่อื่นด้วยนะคะ การงานเดือนนี้ ก็ถือว่ายังคงไปได้นะคะแล้วก็จะต้อง ใช้ความอดทนในที่ทำงานเยอะๆนะคะงานหนักพอสมควรนะเดือนนี้นะคะ ต่อไปเรื่องการเงินของชาวราศีธนูนะคะ เรื่องเงิน เดือนนี้นะคะดูแล้ว เกือบจะติดลบนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมีคนมาช่วยเนาะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะบริหารการเงินไปได้นะคะ ก็ เดือนนี้ดูแล้วก็ยังพอไปได้เนาะ โอเคเรื่องความรักนะคะของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไร ความรักเดือนนี้นะคะดูแล้ว มีการเขาเรียกว่ามีเรื่องที่ต้อง ปะทะกันบ้างปะทะยังไงก็คือบางเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะก็ต้องมีการคุยกันบ้าง แต่ว่าไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะก็ยังคง เขาเรียกว่ายังคงประคับประคองไปกันได้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศี ธนูนะคะสุขภาพ เดือนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เดือนนี้จะมี เรื่องที่อาจจะต้องไปออกกำลังกายบ้างอะค่ะไปฟิตเนสไป รีแลกซ์ตัวเองบ้างนะคะในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแต่ว่าไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ ค่ะจบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมาดูดวงของชาวราศีมังกรนะคะในเดือนกันยายน 2565 นี้ การงานเป็นอย่างไรนะคะ การงานเดือนนี้ดูแล้วมีความขัดแย้งในที่ทำงานนะคะโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานของคุณ จะ มีปัญหาไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องที่เขา ขัดแย้งไม่เข้าใจหรือชวนทะเลาะอะค่ะให้ระวังดีๆนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้ดูแล้วมีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ อยากได้อะไรก็จ่ายไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าบริหารการเงินได้ อยู่ดีนะคะ มีการใช้จ่ายเยอะก็จริงแต่ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะรักษา การเงินของตัวเองไว้ได้ดีอยู่นะคะ เรื่องความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักเดือนนี้ดูแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องทะเลาะเนาะหมายถึงว่า ปัญหาที่ คุณไม่เข้าใจกันมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของ ความที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะเคร่งขรึม ความที่ไม่ยอมกันทิฐิมานะสูงนะคะของเรากับของคู่ของเรานะคะจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้นะคะ เดือนนี้ก็ให้ระวังการใช้อารมณ์ดีๆนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพเดือนนี้มีปัญหาเนาะ เดือนนี้มีปัญหา อาจจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องของ อารมณ์ เรื่องของ โรคซึมเศร้าอะอารมณ์ภาวะของอารมณ์ของจิตนะคะที่เรา วิตกกังวล อย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้เกิด อาการเจ็บป่วย ไม่สบายได้นะคะหรือนอนไม่หลับได้อะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ นอกนั้นก็ ให้ระวัง เรื่องสุขภาพที่จะตามมาต่อไปนะคะที่จะมาต่อเนื่องกับเรื่องอารมณ์ทั้งหลายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ กระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือลำไส้นะคะ จบแล้วค่ะของชาวราศีมังกร สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีกุมนะคะในเดือนกันยายน 2565 นะคะการงานเป็นอย่างไร การงานเดือนนี้นะคะดูแล้วคุณมีทีมเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะแล้วก็คุณเนี่ยเป็นผู้นำสามารถที่จะบริหารลูกน้องนะคะหรือคนในองค์กรได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความไม่เข้าใจกันในทีมของคุณนะคะที่ต่างฝ่ายต่างคิด ที่ไม่ตรงกันนะคะทำให้ จะมีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันได้นะคะแต่โดยภาพรวมแล้ว การงานยังเป็นไปได้ดีนะคะ มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีกุมนะคะ การเงินเดือนนี้ดูแล้วมีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่เรา จำเป็นหรือต้องการ อะไรคือความจำเป็นอะไรคือความต้องการเนี่ยให้แยกแยะให้ดีนะคะ จะมีการใช้จ่ายเยอะนิดนึงนะคะ ต่อไปเรื่องความรักของชาวราศีกุมนะคะ ความรักเดือนนี้มีปัญหานะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ จากอะไรเกิดจากคำพูดของเราเกิดจาก ปัญหาที่มันค้างคากันมานานแล้วนะคะจะมีเรื่อง ที่ได้หยิบยกมาพูดคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันต่อไปได้นะคะ อาจจะมากแค่ไหนอาจจะทะเลาะกันได้จนเลิกลากันได้นะคะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วในวันสองวันนี้เนาะปัญหาเนี่ยมันยืดเยื้อมานานละแล้วมันก็เหมือนกับว่า มารวมในเดือนนี้นะคะแล้วก็ทำให้มีเหตุที่จะทะเลาะกันได้ในเดือนนี้นะคะต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพ เนี่ยให้ระวัง เรื่องมันจะมีเหตุเรื่องเจ็บป่วยผ่าตัดนะคะ มากแค่ไหน ไม่ เขาเรียกว่ายังไงดีอะ จะมีเรื่อง บาดเจ็บผ่าตัดหรือบางคนคิดจะไปทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีอยู่ ถ้าได้รักษาแล้วอะค่ะ ถ้าได้ผ่าตัดแล้วอาการก็จะดีขึ้นเนาะก็จะหายป่วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูดวงราศีมีนนะคะในเดือนกันยายน 2565 เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะดูเรื่องการงานนะคะ เรื่องงานเดือนนี้เบื่องานมากเลย รู้สึกว่าเบื่องานไม่อยากไปทำงานเลยอยากอยู่เฉยๆไม่อยากทำงานเลยแต่ว่าก็จำต้องไปนะคะ ก็ขอให้อดทนในเรื่องที่ทำงานเยอะนะคะก็คืองานที่ทำอยู่ก็ให้ทำไปก่อนเนาะ เพราะว่าดูแล้ว แนวโน้มที่จะได้งานใหม่ก็ค่อนข้างยากนะคะให้อดทนไปก่อนนะคะ เรื่องการเงินเป็นอย่างไรนะคะของชาวราศีมีน การเงินเดือนนี้ดูแล้วสิ่งที่หามาได้ค่ะจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายไป ตลอดเลยถึงกับติดลบนะคะเดือนนี้อาจารย์เตือนว่าให้ระวังเยอะๆนะคะเรื่องการเงินอะไรที่ไม่จำเป็น นะคะก็ขอให้ คิดดีๆก่อนที่จะใช้จ่ายนะ ค่ะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะของชาวราศีมีนเป็นอย่างไร เรื่องความรักเดือนนี้ จะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เรารู้สึกไม่พอใจ อยู่บ้างนะคะแต่ว่าไม่ร้ายแรงอะไรจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะที่เรายังมองว่า คนรักของเราเนี่ยยังไม่ดีพอในเรื่องบางเรื่องนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาอะไรนะคะนิดหน่อยเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่งอนกันแค่นั้นเองนะคะแต่ว่านอกนั้นก็ยังไปได้ดีเนาะ ต่อไปเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพ ใครที่มีโรคประจำตัวค่ะก็ยังเป็นอยู่เนาะ ก็ยังมีอยู่นะคะยังคงอยู่แต่ว่าเดือนนี้อาการของโรคเนี่ยจะไม่ปรากฏอะไรอะค่ะจะไม่เป็นอะไร ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะจบละค่ะ